ปู่อยู่บ่ พ่อคนแปลกหน้าคือบ่เฮานี่คืออ้วน พี่แล้วปู่ผมมัน อัน
อันนี้
ผมอันมาหาปู่ตั้งแต่วันที่16มิถุนามาฮอดไม่ออกว่าปู่ไปสังขารกันแม่นบ่
มา แม่น
<laughs> บ้านนี้
นิมนต์เขานิมนต์ไปท่านเขาพุ่น้
โอ 23มิถุนา
เคยก็ไป
มาอีกบ่พอปู่มื้อนั้นฝนตกแห้งครับ
ช่องจอมคอยกับโต๊ะพุ่นโต๊ะคอยไปช่องจอม
โอ้ <laughs> พอดี
ไปซื้อเอาหลอดอันนี้ไปช่องจอม้นี่
โอ หลวงปู่เพิ่นเอาเบอร์ให้อีกเบอร์หนึงมันบ่ถือเพิ่นก็เลยเอาเบอร์นี้น่ะให้ผมบัด
เขาวี
เพิ่นซื้อจังได๋ผมก็ลืมถามชื่อเพิ่นอ๋อเพิ่นก็เลยว่าให้โทรเบิ่งเพิ่นว่า
เขาวี
โอ้มานี่เทื่อที่สามมันเลยปู่
<laughs> ว่าแล้วมาบ่พอจังไดเนาะว่า
เออแม่นครับ ปู่จำได้บ่นี่ผมมาแล้วรอบหนึงจื่อได้อยู่บ่
มา เอา
แต่จะโซ
แม่มาเนาะ
โอ้ยแม่นะปู่ก็
เอาแม่มา
<laughs> แม่
อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรัสโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
อ๋อถูก
เพิ่นหนึ่งมา
นะพี่เราเรียมพระเรารูปให้เบิ่งก็เลยเพิ่นก็เลยมากราบ บาดนี้อันนี้ได้บาดนี้มา
ไหนครับ
<laughs> เห็นนั่นผมเห็นปูนโอ้ยปูมักจานมักหยังผมซื้อแผ่นทองแดงมาถวายปูด้วยครับ นี่ผมซื้อแผ่นทองแดงมาถวายปูแล้วแต่ปูสิจานถวายอันให้ผู้ใดก็แล้วแต่ปูดอกผมซื้อมาถวาย
การให้เจ้าแล้ว
โอ้สันคันจานให้ผมให้ปูจานแผ่นเงินให้สองแผ่นนี่แล้วแผ่นทองแดงผมถวายปูแล้วแต่ปูสิเฮ็ด
มันหลายโคตรดอกข้าว
เอาบ่ครับ
ซื้อมาแต่ช่องจอมมันถือกว่านี่
โอ้บ่ครับ
ช่องจอมมัน แผ่นหนึ่ง5 บาทหนึ่ง้
โอ
นั่นมือเท่าก็เท่า
โอ้ ไม่เขาเปิดทำไมเหมือนเสาลำโพงข้างนอกเป็นแม่นบ่ครับ
ลำโพงข้างนอก
อ๋อ ปู่เว้าเองเลยบ่หรือว่าเปิด
เปิดเทปตรงนี้ว่าทำวัด
อ๋อ
ยังเหมือนเศร้าฮะถ้าบ่ขี้ข้านครับ
อ๋อ
ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
อ๋อครับอืม โอ้เสียงปู่นี่ดังก็สิดังเบิดบ้านเนาะเพราะคันมันเงียบๆมันมื้อเช้าเนาะก็สิดังก้องดี
เอ้า
อืม
ฝากอันนั้นนำ
อ๋อครับผมก็ที่ปู่ให้รอบก่อนผมก็
ปล่อยว่างเลยเหรอครับ
ครับ
บ่ได้เป็นทุกข์ยังมาที่มามือได้นี่เป็นยังกับเป็นปานนี่มันคุ้มค่าเลย
ครับ อืม
ชีวิตเกิดมามันก็คุ้มค่าเลย
ครับ โอ้ย ปู่ครับที่ว่า
ขึ้นหานอนฟ้าไว้หลุม
ปูนเคยย่างผ่านบ้านผมนะไป
ไปมันท่องแก้มท่องอีโอหน้าที่นวลแถวมัน
เออมันทงแต่ห้องโยเออต้องผ่านบ้านผมอยู่ว่าก่อนฮอดนัดจินวมสิฮอดบ้านผม
ใช้ลำยองเบิด ที่นั่นท่องแก้ท่องอีโอ
<laughs> ผมบอกสู่พ่อใหญ่ผมฟังอยู่เด้พ่อใหญ่ผมมัน70 ปีแต่ว่าคือสิบ่ทันปู่
บ่ทันดอก
<laughs> ทำไมยังเป็นเด็กน้อยอยู่กันวะ <laughs> บ่รู้เรื่อง
คอยตอนนั้นก็อายุ15 ปีนี่ไงเท่า
ครับ
ออกโรงเรียนน่ะ
โอ้ย
ออกโรงเรียน15แต่ก่อนเขาอายุ 10 ปี11
โอ้
ปี
สมัยตะกี้ก็สิมีหมีมีเสืออยู่เนาะอันตรายเนาะครับเนาะ
ทำไม โอ้มีอยู่
แม่นบ่อันตรายอยู่เนาะ
นกหนูปูปีกก็บ่เอิดบ่อยาก
อืม
น้ำก็ท่วมหลาย คันมากครับเพิ่นซื้อบอกเพิ่นซื้อแผ่นอย่างนี้แหละมา
ครับ
ซื้อกรอบไม้ที่เขียนให้แผ่นบ่ต้องเอามาดอกแผ่นทองแผ่นหยังมันมีอยู่ของก็ได้
ครับครับ ครับ ครับ เพิ่น
เขียนไว้ซ้ำพอตายเป็นอนุสรณ์
ครับ
เพราะว่า
<laughs>
บ้านเพิ่นค้าขายคือกัน
ครับ อ๋อเพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่ามาหาปู่เพิ่นว่าโอ้ยดีใจหลายได้กูไปดอกนึงเพิ่นว่านะครับผมนี้เพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่าดีใจหลายเพิ่นว่า
ขายที่ ให้ที่แต่นี้ดอก
ครับ ผมก็ดีใจนำเพิ่นอยู่มาพ้อปู่โลดนะ <laughs> ผมมาสองเทื่อบ่โอ้ยบ่ทันกัน เฮาก็สิได้ ให้ปู่พักผ่อนพุ่นล่ะเนาะบัดนี้เนาะเฮาก็สิได้ กลับก่อน เนาะแต่ผมก็สิให้ปู่พักผ่อนในครับบ้านผมก็สิเดินทางไปธุระทางอื่นต่อ
ไปที่ข้าวเอาโชคดี
ครับครับ เอาละบานผมสิรบกวนปู่ซ้ำนี่แหละครับ
ไป ไปให้โชคดีทุกคน หาไปมากก็มาเวีย
สิมาเรื่อยๆอยู่
โทรมาก่อน
โทรอยู่
แต่ว่า
<laughs> เรื่อย
แต่อันนั้นเขาเลยล่ะเฮ็ดอันนี้อยู่เราปิดเลยในเท้าโทรศัพท์
ๆครับครับแม่นครับ
ปิดหาอันนั้นก็มีแต่สะเทือนซื่อๆบ่มีเสียงนะ
ครับ ถ้าไปงานเป็นอย่างเนาะถ้าสวดมนต์อยู่มันเสียงดังจูคือเนาะโอเคครับ